ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ทีมงานนิตยสารแพรว
พระองค์ทรงรักประชาชนมากเท่าไหร่ ผมก็รักพระองค์มากเท่านั้น
เป็นความโชคดีมากที่ได้เกิดบนผืนแผ่นดินไทยนะคะ
ท่านเป็นเหมือนแรงบันดาลใจที่ทำให้เราเป็นตัวเราในวันนี้ค่ะ
ทุกคนรักในหลวงครับ
รักท่านมาก
รักค่ะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญนะครับ
รักพ่อหลวง
อยู่ได้ทุกวันนี้เพราะมีพระองค์ท่าน
พระองค์เป็นต้นแบบในเรื่องของการดำเนินชีวิต
ในหลวงสอนให้พิมพ์รู้จักการรักคนอื่น
ขอพระองค์ ทรงพระเจริญทรงพระเกษมสำราญ
ผมรักในหลวงครับ
เรารักพ่อหลวง
รักแล้วก็เทิดทูนพระองค์มาก
พวกเรารักพระองค์ท่านนะครับ
รักพระองค์ท่านแล้วก็มีความประทับใจ
เขาหักในหลวงท่าน
ท่านพ่อหลวงมากที่สุดในโลก
ป้ารัก สุดชีวิตเลยค่ะ
หัก กึดเติงหาปอดเต้นเนอ
หนูรักในหลวงค่ะ
ทรงพระเจริญค่ะ
ในหลวงก็จะอยู่ในใจของพวกเราเสมอมาอยากจะเป็นประชาชนชาวไทยคนหนึ่งที่เดินตามรอยเท้าพ่อ
รักพระองค์ท่านมากๆเลยครับ
ท่านคือที่สุดของหัวใจทุกคนครับ
รักพ่อหลวงสุดหัวใจทรงพระเจริญครับ
ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม